อืม ได้พิธีกรเป็นแดนเซอร์ให้ รับสองจ็อบเลย สวยยังไงขนลุก สวยแบบขลังๆเหรอ สวยเสียวๆเหรอ ขอบคุณครับ โกรธใครมาป่ะ พิธีกรบอกว่าจะเต้นด้วยเพลงต่อไป เพลงอะไรก็ไม่รู้ คนของใจ อ๋อ ได้ครับ ได้ ขอบคุณครับ น้อง ขอบคุณครับ เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาแล้วอะไรด้วยนะครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ อ่ะเพลงมาเลยฮะพิธีกรเชิญด้วยครับ นะรับสองจ็อบเลย กระโดดขึ้นมาเลยครับ กระโดดขึ้นมาเลย จ้า อ๋อได้ครับ เดี๋ยวฝากตัวไว้ก่อน ขอบคุณครับ มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจ ชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เขา เหมือนจะขโมยไม่รู้ เล่นกันจนชินเลยมีคนนินทา มันก็เลยเป็นข่าวถึงคนเขาให้ฉายา ไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่วันไหนหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว ยังไงยังไง อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์กันคู่กัน มาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกัน ขอให้หลังย่อเธอกลับไปอะ คนดี เป็นห่วงสูตรมากเลย ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้ท่านี้ท่านี้ โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร ถูกสะกดมนตาเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม อีกทีหนึ่ง ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เพิ่งครึ่งเพลงเอง รับไว้หรือเปล่า บอกทำไมเหนื่อยจังวะ ทำอะไร จะครับพิพาท มันก็เลยเป็นข่าวถึงคนเขาให้ฉายา ไอเราแล้วก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหน อยู่ให้จบเพลงนะเป็นนิยาวด้วย แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธ หลงให้เธอหลง ฉันได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักที มาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกัน จะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี อาจจะเอเลย นี่งานอะไรเนี่ย ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร ถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า อย่าหอบอย่าหอบสิแป๊บเดียวงูเห่ามาแล้ว เรายังหน้าวัยรุ่นอยู่ ใกล้จบแล้ว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉัน จะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักที มาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกัน จะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร ถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถึงไหนเนี่ย เงียบไปหมดเลยทุกอย่างเงียบไปหมด เทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกระท่อนกระแท่นแบนด้วยครับ โอ้โห เอามั่งสิ เราอย่าไปยอมเขาสิ เดี๋ยวเขาได้งานคนเดียวนะ เขาทำได้ขนาดนี้อ่ะ ฮะ ให้เกียรติสูตรนิดนึง
สู้ได้ไหมนะสู้เขาได้ไหมนะเราอะ เอ้ย
ไม่เก่งเป้าอยู่เก่งเป้าอยู่กลัวจะแตกไหมไม่รู้
อันอึงอัน
อ่ะ
ร้านเสื้อผ้าแถวนี้ใกล้สุดตรงไหนเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยนะ
อึง
เดี๋ยวสัญญานะแม่วันอาทิตย์ใส่เกงวอร์มมา ขาสั้นเลย แบบใส่สบายๆเตรียมเต้น
จะใส่สุดกว่านี้ใช่ไหม
โทษนะครับเราคุยถึงไหนครับอันตอนนี้
เนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าผมจะกลับบ้านกี่โมง
ลืมถ่ายรูปแล้วเนาะ สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่ะตอนนี้ก็ขอบคุณไรอันเนาะวันนี้มีความสุขไหม
ใช่ครับ
ถ้าสุขจัดหนักวันนี้ปรบมือและกรี๊ดให้กับไรอันกาจบัณฑิต ขอบคุณแม่ชั้นสองด้วยนะ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
มา มีอีก5วันแล้วก็หนูมาอีกทีวันที่ 30 จะพบกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครั บ
โอเค ขอบคุณน้องอ้ำนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณคร
สัญัญานะทุกคนเรามากันที่
บ
30 อีกหนึ่งวัน แต่วันที่ 30 เราขยับเวลาเป็นเที่ยงนะครับ เที่ยงนะเที่ยงตรงให้มาก่อน
เที่ยง
เพราะว่าเผื่อแม่ๆนะครับ จะได้มานั่งตรงนี้กันนะครับ
ใครคิด
แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคน
ทำไมคะ
เดี๋ยวจะมีโฟกซองด้วยช่วง 5 โมง
โฟกซองเหมือนเดิม เขาไม่ฟังเราหรอก <laughs> นู่นเขาไปตรงนู้นกันละ